นะคะพิกัดต่อมาคุณนที นิลกลัด รายงานเรื่องสิ่งแวดล้อมจากจังหวัดชัยภูมิค่ะชวนเราไปฟังเสียงชาวบ้านและเกษตรกรในพื้นที่กับความเข้าใจเรื่องมลพิษทางอากาศโดยเฉพาะเรื่องฝุ่นจิ๋ว PM 2.5 ติดตามจากรายงานค่ะ
ถ้าพูดถึงเรื่องราวของ PM 2.5 ในปัจจุบันนี้ คงเป็นเรื่องที่ผู้คนให้ความสนใจเป็นอย่างมาก เพราะส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิตของผู้คน และอาจเป็นเพราะเรื่องของสิ่งแวดล้อม สภาพอากาศที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของคน
สวัสดีครับคุณผู้ชมตอนนี้เรามาอยู่ที่เคนอ้อย ถ้าพูดถึงในเรื่องของ PM 2.5 หลายคนอาจเล็งมาที่เรื่องของการเกษตร และด้านหลังผมก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ต้องบอกว่าผลผลิตของการเกษตรในปีนี้อย่างอ้อยที่ปลูกกัน สังเกตได้ว่าตามมาตรการการห้ามเผาอ้อยที่เข้ามาในเครนอ้อยในการรับซื้ออ้อยณจุดนี้ จะเห็นว่าเป็นอ้อยสดที่ไม่ได้ผ่านการเผาทั้งหมด
คือชาวบ้านเองเขาเคยชินกับการทำเกษตรแบบนี้เนาะ
ครับผม
และเราก็เข้าใจบริบท เราก็เข้าใจบริบทแล้วเราก็ เข้าใจในส่วนของPM 2.5 ที่เป็นปัญหาตอนนี้เราเข้าใจทุกอย่างเลยแต่เราก็ไม่เห็นด้วยกับการที่จะโทษ ลงโทษชาวนาอย่างเดียวอ่ะ
เกษตรกรนะครับผม PM 2.5 ที่ว่ามันเป็นฝุ่นมีอะไรทุกวันเนี้ย
ครับมันอยู่ฝุ่นกับฟ้าโลกร้อนครับอากาศมันก็ไม่ค่อยดี อากาศ
ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาในที่อากาศมันปิดนะมันไม่มีลมอย่างเงี้ย
ครับครับใช่ครับ
อันนั้นเห็นได้ชัดเลยไหม
ครับใช่ครับ ตัวอากาศด้วย
ยังมีไหมที่เขาเผากันอยู่อ่ะ
และ ส่วนมากเขาอยากจะเผาครับแต่ว่าเจอไฟป่ามันเข้าครับที่มันเข้าไปนะไฟป่า
อ๋อ แต่ว่าในเรื่องของเกษตรกรปลูกอ้อยนี่ก็ไม่ค่อยเผากันแล้วไม่แทบจะไม่เผาเลย
ไฟป่า ครับ ครับครับครับไม่เผาครับ
ยิ่งมีมาตรการการจับด้วย
ครับ
รู้สึกยังไงกันที่เขาออกมาตรการแบบนี้
มันก็ดีนะครับ
ดี
โลกเราก็จะไม่ร้อนไม่มีกลิ่นละอองฝุ่น ไฟกับเด็ก
ก็เห็นดีด้วย
ๆครับครับ
ภาพรวมในพื้นที่จังหวัดชัยภูมิ หลังจากในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามีค่า PM 2.5 สูงเกินกว่ามาตรฐาน อยู่ในเกณฑ์สีส้ม เมื่อมองย้อนไปภาพรวมจะเห็นได้ว่า ช่วงฟ้าปิด หลังจากฟ้าเปิดมีการถ่ายเทของอากาศ หรือแรงลมเพิ่มมากขึ้น สภาพอากาศก็โปร่งใส และมีค่า PM 2.5 ลดลง ก็เชื่อว่ามาตรการที่ทางการออกมา เกษตรกรส่วนใหญ่ที่ถูกเพ่งเล็งว่าเป็นผู้สร้างผลกระทบที่ทำให้ PM 2.5 เพิ่มขึ้น ก็จะลดลงอย่างต่อเนื่อง เพราะตัวเกษตรกรเองก็ห่วงใยในเรื่องของสุขภาพของตนเองและส่วนรวมเช่นกัน
ใจเกษตรกรจริงๆก็ไม่อยากจะเผานะคะดังนั้นเรื่องนี้จำเป็นต้องมีมาตรการมาสนับสนุนในระดับนโยบายด้วยค่ะ